เนี่ย โอ้ย เออ ดีสวยๆเร็วจ้าเร็ว จ้าเองก็ได้วะจ้าเร็ว เออ <laughs> หมดแล้ว ความน่ารักของพลอยยังอยู่ <laughs> ไม่มีเลย มันก็อะไรหล่นจากขามันมันเหยียบไปนั่น เหยียบไปสองที เป็นไรบ่ทำ แม่เป็นคนเป็นยัง ไปมา สงสารพลอยเด้ไม่มีกล้วยกินกล้วยหมด <laughs> ทำไปจนไม่มี โอ้ยรุนแรงให้ลูกมันไม่มีกล้วยหมดแล้วลูก โอ้ยสงสารแท้ มันไม่มี โอ้สงสารพลอยแท้ทำงี้เดี๋ยวพาไปสวนกล้วยเลยดีกว่าไหม ไปลุยสวนกล้วยคนอื่นเลยเนาะลูก มันไม่ใช่อันนี้มันหน้ากากนี่หน้ากากเห็นบ่เองจะใส่หน้ากากตี หันดากให้อีกโอ้ย โอ้ยสงสารอาพลอยแท้ เดี๋ยวพาไปสวนกล้วยดีกว่า จ้าจ้าก่อนลูก จ้าไหมจ้าไหมจ้าก่อนจ้า จ้า สูงสูง สูงเก็บสูง <laughs> หมดแล้ว เหลืออยู่สองหน่วยเอาให้ไอ้ทองเงินกินดีกว่า
นี่มันจะไปเอาไหมนะ
เห็นแล้วเอ็นไป เอ็นไปเอ็นไปนู่นนะ หมดแล้ว นี่ให้แม่กินบ้างไหม เนาะ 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 <laughs> จ้าสวย โอ้ เอาดีๆเก็บเก็บ เก็บ เออ บอลลุน ยังสวยงามเหมือนเดิม ไรเตี้ยไม่มี ว้ายหมดแล้ว ถอยลูกโทรศัพท์ถอยลูกถอย เอ้ยถอย <laughs> เอาเอิบไปใส่นี่ โอ้นึกว่ามาถ่ายทำคลิป
ไปมา มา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 เดี๋ยวมา โอ้มา มามามา เก็บพอมาเว้ยมันบอกว่าหูเรื่องในทางมัน พอมาเก็บพอมา แค่นี้ตลาดไปได้ก็ลางหายกินจะทีประหยัดมา มา เออเออ
ไปไปตามยุทธไป ไปเร็ว เออไปตามยุทธไป <laughs>
ฝากติดตามช่องพายพลอยทอง และช่องพายภูสายและน้องเนเปีย ส่วนวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ